ก็สวัสดีญาติโยมนะทุกท่านที่มาร่วมบุญกัน ในการสร้างที่ปฏิบัติธรรมร้างแห่งนี้ให้กลายมาเป็นวัด นะอีกครั้งหนึ่งภารกิจของอาตมานะที่ตั้งไว้คือหนึ่งเปลี่ยนจากที่ปฏิบัติธรรมร้างให้กลายมาเป็นวัดนะก็ทำสำเร็จแล้วตอนนี้ก็ได้กลายเป็นวัดกำลังจะกลายเป็นวัดแล้วกันนะชื่อวัด เขาเหล็กขุนกวีอนุสรณ์นะดูด้านหน้า เบื้องหน้านี้ก็คือศาลาหรือวิหารที่กำลังจะสร้างนะลองกดซูมเข้าไปดูใกล้ๆตรงนู้นนะ เห็นไหม ก็เป็นโครงสร้าง นะเดี๋ยววันจันทร์นี้กระเบื้องเมทัลชีตมาส่งแล้วนะกระเบื้องเมทัลชีตมาส่ง ราคาอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทนะยังไม่รวมมุงนะถ้าเกิดรวมมุงด้วยก็ประมาณร่วมๆ สามแสน บาทนะ วันจันทร์นี้มาส่งวันอังคารได้เลิกมุงหลังคานะแล้วก็จะทำการฉาบเก็บด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะตอนนี้แล้วก็ภารกิจที่สองคือการนำไฟฟ้า นะนำไฟฟ้าแสงสว่างเข้ามาสู่วัดเพราะวัดแห่งนี้ไม่มีไฟฟ้าไม่มีแสงสว่าง มานานประมาณสิบสามปีได้แล้วตั้งแต่ปีห้าสาม วันนี้นะไฟฟ้า ได้เข้ามาแล้วนะได้ทำการจ่ายมัดจำไปจำนวน สี่แสน บาทเพื่อจะนำไฟฟ้าเข้ามาวันจันทร์นะทางการไฟฟ้าคงจะมาได้เริ่มนะได้ตัดตั้งเสาต่างๆแล้วก็บาดาลระบบน้ำบาดาลนะอาตมาก็ทำการ ขุดเจาะและกำลังหาอยู่นะคาดว่าน่าจะ หาตาน้ำได้ในเร็วๆนี้นะแล้วก็การพัฒนาวัดนะ อาตมาบวชแก้บนมาวันนี้ก็ตรงกับ นะเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วนะวันนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่ นะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วนั้นรวมบวชมาแล้วหนึ่งเดือนอีกสามวันนะเดี๋ยวพาเดินดูวัดนะไปไปดูวัดกัน ความสวยงามของวัด เรนวิวที่ที่ญาติโยม ให้เพิ่มจากหน้าของเราเนี่ยประมาณสองไร่มาด้านหน้าเนี่ยตอนเนี้ย ที่วัดนะตรงนี้ที่อาตมายืนอยู่สองไร่ จากเดิมสี่ไร่ นะญาติโยมถวายฟรีแล้วไม่ได้ซื้อเลยให้อาตมาสองไร่ลงไปหกไร่นะเราไปดูกัน อ่าการสร้าง อากาศยามเย็นค่อนข้างที่จะสวยสด งดงาม เหมาะกับการปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งนะเออเดินไป ในการสร้าง ที่ไปทำร้านให้กลายมาเป็นวัดนี้นะต้องขอบคุณลูกศิษย์อาตมานะที่ นะร่วมด้วยช่วยกันนะโดยมีอาตมาเป็นแกนนำนะเป็นแกนนำเลยที่มาบุกเบิกนะ มาบุกเบิกมาทำเพราะตอนนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาอยู่เลยง่ายแล้วนะ เพราะเขาเล็กเนี่ยขึ้นชื่อลือชาว่าผีค่อนข้างที่จะดุนะผีดุนะอ่าเดินไปดูอะไรนั้นนะเดินไป ผีก็ที่จะดุแล้วก็ไม่มีไฟลำบาก ก็ไม่มีพระเนี่ยอยากจะมาอยู่หรอกนะเพราะในการพัฒนาเนี่ยนะค่อนข้างที่ต้องใช้งบประมาณสูง เยอะนะ งบสูงงบเยอะ ในการพัฒนาเขาเหล็กแห่งนี้นะอาตมาก็ใช้งบไปแล้วนะร่วมๆนะสามล้านแล้วแหละนะสามล้านกว่าบาทนะเกินงบพระป่าเลยแหละนะ งบพระป่ามันสามล้านนะแต่ว่าการพัฒนาเนี่ยมันสามล้านกว่าบาทไปแล้วสามสี่ล้านแหละนะตอนนี้ นะในการพัฒนา นะก็ได้ นะมาจากแรงบุญของลูกศิษย์อาตมาที่มีทั่วโลก นะ เดี๋ยวอาตมาทำเสร็จอาตมาก็คงไปแหละนะอาตมาไม่ได้อยู่มาแบบ เพื่อกอบโกยหาผลประโยชน์ทางศาสนาหรอกนะ เพราะอาตมาเป็นคนที่ อยู่ในกฎในระเบียบอะไรต่างๆไม่นานไม่ได้หรอก เพราะว่าทางพระเนี่ยเขามีกฎระเบียบนะทางพระอยู่แล้วมีพระวินัยนะ อาตมาค่อนข้างที่จะกระโดกกระเดกนะไม่เหมาะกับการเป็นวัดเดี๋ยวมาดูกันเอ้ยไม่เหมาะกับการเป็นพระเราดูข้างในนะ ดูวิว นะ อันนี้ประตู ประตูก็เสร็จแล้วนะครับหลังอะไรต่างๆฝั่งนี้วางแล้วนะเรามาดูความคืบหน้าในการก่อสร้างแล้วกัน นะเดี๋ยวไฟฟ้าวันจันทร์คงจะได้เห็นนะ วันจันทร์เจ้าหน้าที่คงเข้ามา อันนี้ ประตูเขาวางไว้แล้วแหละนะสองมุมสองฝั่งเดี๋ยวก็ทำการฉาบเก็บเรียบร้อยนะ งบประมาณในการปูกระเบื้องคงไม่มีอาจจะเป็นปูนขัดมันไปก่อน นะอาจจะปูกระเบื้องบริเวณฐานพระก่อนเท่านั้นแล้วก็เก็บสีพระให้เสร็จสวยงามแล้วจะมีการฉลองศาลานะการฉลองศาลาก็จะมีงานรื่นเริง นะเพื่อเป็นงานเฉลิมฉลองฉลองไฟด้วยฉลองทุกอย่างนะ อันนี้ก็ ประตูทางเข้าทางออกนะ ดูเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน นะด้านในดีกว่าเราไปดูด้านใน ด้านในดูด้านในนะ ไม่ถ่ายด้านหน้ากลัวตากล้อง
เดี๋ยวเต้เดินไม่ทัน
ถ่าย
เดินไหวนี่
ถ่ายด้านหลังแหม
เดี๋ยวนี่กำลังจะสับขาอยู่
เอา อ่าดูนะ ดูข้างในเราเข้ามาดูข้างในนะ
เฮ้ยตะปูเปล่า
นี่อะไรอะไรช่างมันเถอะ อ่ะดู อันนี้ก็เป็นองค์พระนะ ข้างในค่อนข้างที่จะกว้างเพราะประเมินจากสายตานี่หนึ่งร้อยคนบรรจุได้สบายในศาลานี้นะ ดู ความสวยสดงดงาม นะของพระที่ถูกตากแดด ตากฝนมานานประมาณสิบสามปี สิบสามปีนี่ชำรุดนะดูนิ้วเนื้อมือแต่ดูนิ้วมือไม่เห็นไหม ถ้าเกิดมาไม่ทำนะไม่ทำ นะ ลองดูดิ เห็นไหม นิ้วมือ ขององค์พระ หักไปแล้วเดี๋ยวทำการซ่อมเก็บนะ ล้าวหมดแล้วนะอันนี้ก็คือปูนเปิลต่างๆล้าวหมดแล้วก็คือเก็บใหม่หมดนะแล้วองค์พระองค์ใหญ่อีกนะที่ชำรุดต่างๆนะอาตมาก็จะเก็บปูนนะเก็บสีใหม่หมดทุกอย่าง คือเหมือนกับการบูรณะองค์พระใหม่ นะให้หมด นะแล้วก็โครงหลังคาทุกอย่างข้างบน ตอนนี้ก็ออกไปประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละนะ ให้ดูภายในอะไรต่างๆนะอันนี้บริเวณรอบๆนะ เราไม่ได้ญาติโยมนะที่มาร่วมบุญกันอาตมาก็คงจะทำลำบากนะทำลำบากนะเดี๋ยวเราไปดูน้ำบาดาลดีกว่าที่เราเรามาย้ายที่เจาะนะอันนี้น้ำบาดาลมาดูน้ำบาดาล ดูน้ำบาดาลนะ อันนี้ ดูน้ำบาดาล ที่วันนี้บวชครบหนึ่งเดือนอีกสามวัน หนึ่งเดือนกับสามวัน ระยะเวลาไม่ใช่หนึ่งพรรษานะเพิ่งบวชได้หนึ่งเดือน เดือนอีกสามวัน นะอยากจะทำก็คือทำเลย นะอิซื้อมารอไว้แล้วอันนี้คือ ที่เจาะน้ำบาดาลย้ายมานะ ย้ายมาจากบริเวณตรงนู้นมาเจาะตรงนี้เพราะหินชั้นล่างหินดานเนี่ยโอ้ ลีลาแรงหินก้อนใหญ่ๆเยอะมากเลยเป็นอะไรที่มันขุดลำบากมากก็ขอนะเจ้าที่เจ้าทาง ให้เปิดทางให้ได้มีน้ำเพราะน้ำในบ่อเนี่ยแห้งแล้ว นะไม่มีน้ำใช้แล้วก็ได้น้ำจากอบตนะแล้วก็ญาติญาติ ญาติโยมนะเอาน้ำจากบ่อเนี่ยมาใส่ในแท้งให้ได้ฆราวาสและพระเนี่ยได้อาบได้ใช้กันนะนี่มาดูบริเวณด้านหลังเลยที่ด้านหลัง นะ ด้านหลังก็ก่อ จะก่อให้ถึงเสาเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ทำเป็นช่องลมให้ลมระบาย นะอันนี้คือด้านหลัง ด้านหลัง ดู นี่คือด้านหลังอันนี้ปึ๊บ มาที่ก่อ เดี๋ยวรอวันจันทร์ก็คือระบบไฟฟ้าเข้ามาก็จะทำการต่อสายแสงสว่างต่างๆเข้ามาเสาก็น่าจะอยู่บริเวณนี้แหละบริเวณห้องน้ำนั่นแหละเสาไฟฟ้าเนี่ยที่ว่าหม้อเมนหลักๆเนี่ยนะก็จะได้ต่อไฟเข้ามาใช้ในวัดนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในอีกรอบหนึ่งนะไปขอบคุณญาติโยมให้พรด้านในโบสถ์ดีกว่านะหรือด้านในศาลาหรือว่าในโบสถ์อนาคตดีกว่า เออเขาเรียกว่าโบสถ์อนาคตแหละนี่ เรามาสร้างวิหารกันก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาทำโบสถ์กัน นะโบสถ์ก็คือที่นี่แหละนะ แต่ตอนนี้เอาวิหารไว้ก่อน นะ ถ้าบวชหลายพรรษาคงจะสร้างโบสถ์ได้เลยนะอาตมามั่นใจว่าอาตมาทำได้นะ เออถ้าบวชหลายพรรษาอาตมามั่นใจว่าทำได้แน่นอนนะเกี่ยวกับโบสถ์ นะหรือไม่กระทั่งเมรุนะเออก็นะขอบคุณก่อนนะอนุโมทนาบุญก่อนนะญาติโยมที่มาร่วมนะในการสร้าง ที่ปฏิบัติธรรมร้างแห่งนี้ให้กลายมาเป็นวัดนะตอนนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เกือบจะแล้วเสร็จแล้วอาตมาให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกอย่างมันจะมาบรรจบและรวมกัน ให้ประมาณวันที่ ยี่สิบเดือนหน้าเนี่ยนะไม่เกินน่าจะเกือบเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ผู้ที่ร่วมบุญในการร่วมกันสร้างเมรุที่วัดบ่อรักอีกนะก็ อนุโมทนาบุญแล้วกันให้กับลูกศิษย์อาตมาทุกท่านนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเจริญก้าวหน้าในชีวิตคิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะ ให้เป็น เทวดานะเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะมีวิมานเป็นของตัวเองกันทุกผู้ทุกนามนะเจริญพรโยม